ในการตัดต่อคลิปวิดีโอ บางทีเราก็ต้องการจะนำดนตรีมาประกอบในคลิปวิดีโอ ใน YouTube เนี่ยเขาก็มีเพลงหรือว่าดนตรีต่างๆที่ให้เรานำมาใช้ได้อย่างฟรีๆ โดยไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ ผู้ใช้ YouTube ก็เข้าไปที่ YouTube แล้วก็ไปที่สร้าง ก็จะพบกับ Library เสียง ซึ่งก็จะมีดนตรีต่างๆให้เรานั้นได้เลือกดาวน์โหลดได้อย่างมากมาย เมื่อเราคลิกดาวน์โหลด เราก็จะได้เพลงที่เขาแจกฟรีนำมาใช้ในคลิปวิดีโอ แต่ว่าเมื่อเราลากคลิปมาใส่ในคลิปบิน ดูที่ property จะพบว่าความยาวเนี่ยมันตั้ง สามสิบเอ็ด นาที ทั้งๆที่ในความเป็นจริงเนี่ย อย่างเพลง Golden Day เนี่ยมันมีแค่ สาม นาที แต่เวลาที่ไปอยู่ใน Camtasia Studio เนี่ยมันยาวถึง สามสิบเอ็ด นาที เวลาที่เรานำเสียงนี้ไปใส่ใน ไทม์ไลน์ มันก็จะมีเพลงเนี่ยยาวมาก จะสังเกตได้ที่เวลาตรงนี้ และในช่วงที่ไม่มีคลื่นเสียง ก็คือจริงๆมันจะต้องเงียบ แต่เมื่อลองคลิกเล่น มันยังมีเสียงอยู่นั่นเป็นปัญหาในการตัดต่อ วิธีแก้ไขก็คือ ให้เราเปิดโปรแกรม Audacity ขึ้นมา หรืออาจจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ผมทดสอบโดยใช้โปรแกรม Audacity จากนั้นก็ไปลากไฟล์ดนตรีที่เราได้ดาวน์โหลดมา ใส่ใน Audacity ไปที่ Project Rate ก็อาจจะปรับไปที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะแล้วก็คลิกไปที่เมนูไฟล์ Export Audio จากนั้นก็ตั้งชื่อแล้วก็ไปที่ Option ให้ดูว่าเป็น Constant Bitrate สักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ได้ แล้วก็เป็น Stereo คลิกโอเค แล้วก็คลิก Save คลิกโอเค หลังจากที่ ส่งออกเสียงเสร็จแล้วให้เราไป ลาก ไฟล์เสียงนั้น มาใส่ใน คลิปบิน จากนั้นเราลองคลิกเมาส์ขวาดู เราก็จะพบว่าเวลานั้นมัน เหลือแค่ สาม นาทีเอง นะจากนั้นเราก็ ลบ คลิปนี้ออก เสียงเดิม แล้วก็นำ ไฟล์เสียงที่เราได้แปลงมาจาก Audacity เข้ามาใส่ เราก็จะพบว่าเวลานั้นก็เหลืออยู่ที่ สาม นาทีเอง ไฟล์เสียงก็เป็นไฟล์เสียงปกติไม่มีปัญหา นี่ก็จะเป็นวิธีแก้ไขที่ ในบางครั้ง เสียงที่ เรานำมาใส่ในไทม์ไลน์มีปัญหา ให้ลองนำไปแปลงใน Audacity แล้วก็นำมาใส่อีกครั้ง คลิปเสียงนั้นก็จะใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหา